ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดีเล่มที่ 3 ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ วรรคที่ 12 อัตตวรรควรรณนา เรื่องที่ 8 ผู้เกิดมาเพื่อฆ่าตนเอง พระพุทธภาษิตโยสาสนัง อะระหะตัง อริยานัง ธัมมชีวินัง ปฏิโกสติ ทุมเมโท ทิฏฐิง นิสสายะปาปิกัง ผลานิ กะนตะกัสเสวะ อัตตคัญญายะผัลลติ คำแปล ผู้ใดมีปัญญาทราม อาศัยทิฏฐิชั่ว ย่อมคัดค้านคำสอนของพระอริยเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ ผู้มีชีวิตอยู่โดยธรรม ผู้นั้นเกิดมาเพื่อฆ่าตัวเอง เหมือนขุยไผ่ เกิดมาฆ่าต้นไผ่ฉะนั้น อธิบายความ ในที่นี้จับความได้ว่าผู้คัดค้านคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ห่างไกลจากกิเลส เป็นอริยะและมีชีวิตอยู่โดยธรรม ที่คัดค้านเช่นนั้น มิใช่เพราะเพื่อจะปรับปรุงคำสอนให้ดีขึ้น แต่เพราะมีทิฏฐิชั่ว มีความเห็นผิดเห็นชอบ และไม่ต้องการให้คำสอนของพระพุทธเจ้าแผ่ออกไป เพราะการแผ่ออกไปแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้าทำให้บุคคลเข้าใจถูก มีความเห็นถูก ข้อนั้นย่อมขัดกับผลประโยชน์หรือทิฏฐิอันชั่วของตน การกระทำเช่นนั้นเป็นการฆ่าตนเอง เหมือนขุยไผ่เกิดขึ้นเพื่อฆ่าต้นไผ่ คือต้นไผ่ป่าเมื่อตกขุยแล้วก็ตาย ต้นกล้วยก็เหมือนกัน ออกเครือแล้วตาย พวกนี้ออกลูกได้ทีเดียว แม่ม้าอัสดรเมื่อมีลูกก็ตาย สมดังพระพุทธภาษิตว่า พลังเวกัทลิง หันติ พลังเวรุง พลังนรัง สุกาโร กาปุริสัง หันติ คัพโพ อัสตริง ยะถา ความว่าผลกล้วยย่อมฆ่าต้นกล้วย ขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ ผลอ้อฆ่าต้นอ้อ ลูกในท้องฆ่าแม่ม้าอัสดรฉันใด สักการะย่อมฆ่าคนชั่วฉันนั้นเหมือนกัน รวมความว่าสักการะความนับถือ ทรัพย์ ยศและเกียรติ เมื่อเกิดขึ้นแก่คนชั่ว ย่อมเกิดเพื่อฆ่าเขาอย่างเดียว เกิดขึ้นเพื่อเป็นโทษแก่เขา หาเป็นคุณไม่ คนนิสัยพาลสันดานชั่วเหล่านั้น ขวนขวายให้ทรัพย์ ยศ เกียรติเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เมาอยู่ในทรัพย์ ยศ และเกียรติเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นอาวุธฆ่าเขา เพราะความเมานั่นเอง ท่านจึงเตือนว่า ยะโสลัทธานามัชเชยะ ได้ยศแล้วไม่พึงเมา การเมายศ เมาเกียรติ เมาชื่อเสียงนั้นมีผลร้ายมากกว่าเมาเหล้าเสียอีก เพราะอันเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน คนฉลาดย่อมพยายามทำให้ความลำบากยากเข็ญเป็นขอนรองเหยียบไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จ ทำลาภยศชื่อเสียงให้เป็นเครื่องมือสำหรับประกอบกรรมดียิ่งยิ่งขึ้นไป แต่คนโง่กลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงขณะที่ประทับอยู่ณพระเชตวันวิหาร ทรงปรารภพระกาลเถระมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบพระกาลเถระ ความว่าหญิงคนหนึ่งในเมืองสาวัตถีเป็นโยมอุปถากของพระเถระนั้นทำนุบำรุงพระกาลเถระประดุจมารดาพึงกระทำต่อบุตร เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงของหญิงนั้นไปฟังธรรมในสำนักพระศาสดา แล้วกลับมาสรรเสริญพระศาสดาและพระธรรมเทศนาของพระองค์ว่า แม้พระพุทธเจ้านี้อัศจรรย์จริง พระธรรมของพระองค์ก็ไพเราะ หญิงนั้นฟังคำของเพื่อนบ้านแล้วอยากไปฟังธรรมของพระศาสดาบ้าง เมื่อพระเถระมารับอาหารในเวลาเช้าจึงบอกแก่พระกาละว่า ท่านเจ้าข้าดิฉันอยากฟังธรรมของพระศาสดาบ้าง อย่าเลยอุบาสิกา อย่าไปที่นั่นเลยไม่จำเป็นหรอก พระกาละห้าม วันรุ่งขึ้นนางขออีก แต่พระเถระนั้นก็ห้ามอีกถึง3 ครั้ง แต่นางก็ยังอยากฟังธรรมในสำนักพระศาสดาอยู่นั่นเอง ที่พระกาลเถระไม่ประสงค์ให้อุบาสิกาไปฟังธรรมก็ด้วยความคิดเขลาว่า เมื่อนางฟังธรรมของพระศาสดาแล้วจะแตกจากเราไปเลื่อมใสพระศาสดาเสีย วันหนึ่ง หญิงนั้นตื่นแต่เช้าบริโภคอาหารเสร็จแล้ว สมาทานอุโบสถแล้วสั่งบุตรีไว้ว่า เจ้าจงปฏิบัติบำรุงพระผู้เป็นเจ้ากาละให้เรียบร้อยอย่างที่แม่เคยทำมา ดังนี้แล้วรีบไปยังเชตวนารามเฝ้าพระศาสดาเพื่อฟังธรรม เมื่อพระกาลเถระมาถึงบ้าน บุตรีของนางก็อังคาสเถระอย่างเรียบร้อยอย่างที่แม่สั่ง พระเถระถามหาอุบาสิกา ทราบว่านางไปวิหารเชตวันเพื่อฟังธรรมของพระศาสดา พอได้ยินเท่านั้น ความเร่าร้อนกระวนกระวายก็เกิดขึ้นแก่พระกาลเถระ นึกหวั่นเกรงไปว่า เมื่อนางเลื่อมใสพระศาสดาแล้วจักแตกจากเรา เขารีบกลับไปวัดเชตวัน เห็นหญิงนั้นนั่งฟังธรรมอยู่ในสำนักพระศาสดาจึงทูลว่า พระเจ้าข้า หญิงคนนี้เขลานักไม่อาจเข้าใจธรรมกถาอันละเอียดได้ โปรดอย่าทรงแสดงธรรมกถาอันละเอียดปฏิสังยุตด้วยสภาวะมีขันธ์เป็นต้น ขอจงตรัสแต่เพียงกถาอันว่าด้วยทานและศีลเป็นต้นก็พอ พระศาสดาทรงทราบอัจฉาสัยของเธอว่าที่พูดเช่นนั้นเพราะเหตุใด จึงตรัสเตือนว่า ดูก่อนภิกษุ เธอเป็นคนปัญญาโฉด อาศัยทิฏฐิอันชั่วช้า ห้ามปรามคัดค้านคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นการพยายามเพื่อฆ่าตนเอง พระศาสดาตรัสต่อไปว่า ผู้ใดมีปัญญาทรามอาศัยทิฏฐิชั่วย่อมคัดค้านคำสอนของพระอริยเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ มีชีวิตอยู่โดยธรรม ผู้นั้นเกิดมาเพื่อฆ่าตัวเอง เหมือนขุยไผ่เกิดมาเพื่อฆ่าต้นไผ่ฉะนั้น จบเทศนาอุบาสิกาดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ